รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการสกสค คุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครู
การประเมินสถานศึกษาพอเพียงปีนี้ผมจะใช้ที่นี่เป็นศูนย์ในการเรียนรู้ก่อนที่จะทำการประเมินรุ่นใหม่อีก30 โลเนี่ยครู6 คน คุณมาดูสิ
แกคิดยังไงแกก็ทำเองแกก็ไม่ฟังอ่ะเกณฑ์ชาวบ้านมาไม่มาแกไม่สนไม่มาแกก็จ้างเขาทำ
นี่แหละ
ใช่
ราม
โอ้เปิดน้ำพุด้วย
โอ้ย งดงามแท้
โอ้โห
งดงามแท้
นี่โรงเรียนขนาดเล็กเหรอแป๊ะ
ครับ นี่แหละครับคือสุดยอดของโรงเรียนขนาดเล็กการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็สุดยอดของโรงเรียน
อืม
แห่งการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ
ครับผม วันนี้เรานัดเครือข่ายครูบาอาจารย์ที่ภาคอีสานไว้ที่นี่โน่นสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สุดยอดผู้บริหารเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
สุดยอดผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็ก
ตอนนี้เป็นศูนย์
ครับ
การจัดการเรียนรู้
ครับ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของเขตพื้นที่
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้ารายละเอียดผมว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปร่วมสนุกกับทางรายการในเรื่องของการส่ง SMS คำถาม SMS ประจำสัปดาห์นี้ฝากความเห็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านใหม่ในเรื่องอะไรส่งความคิดเห็นของท่านผ่าน SMS 4111959 ผู้โชคดีจะได้รับเสื้อยืดสุดเก๋จากครูสร้างคนคนสร้างโลกสัปดาห์ละ 5 รางวัล
บูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ฐานศึกษานะครับ
ศูนย์เศรษฐกิจ อ่า
เป็นศูนย์การเรียนรู้บูรณาการปฐมวัยครับ
ครับ
ทีนี้
เชิญครับอืม
ในส่วนของศูนย์ปฐมวัยนะคะ ก็จะมีการทำหลักสูตรที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อืม
ค่ะก็จะมีการบูรณาการนะคะการสอน6กิจกรรมหลักแล้วก็พัฒนาการเด็กทั้ง4ด้านนะคะ
ครับ เออ
ก็จะมีสื่อหลากหลายนะคะ ซึ่งเราทำก็คือเน้นในความพอเพียงก็คือจะเป็น
ครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราหาได้ในท้องถิ่นด้วย อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะคะ
ติครับ
กำกับสติ อันนี้จะเป็นของชั้นอนุบาล 1 นะคะ
ฝึกสมาธิเด็กนะ
ต้อง
ครับ
เราเอาเข็มค่อยๆร้อย
ค่ะ ค่ะ
ฝึกสมาธิเด็กก่อนเรียนครับ
ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นนะคะ
อืม
เป็น mapping
ไปดูห้องน้ำก่อนไหม
ฮะ
ไปดูห้องน้ำก่อน
ไปดูห้องน้ำก่อนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปดูห้องน้ำ
ครับครับ
อัน
อยากดูห้อง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ห้องน้ำเนี่ย
มามา
คนก็อยากดู
เชิญเลย
ไปหนูพาไป
ของดี
พยายามให้ดูบอร์ดอยู่นี่
ส่วนในด้านห้องน้ำนะคะ เราก็จะ
อืม
ให้ความสะดวกสบาย
อืม
กับเด็กนะคะ
นี่
อืม
ก็คือเน้นความสะอาดด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้เด็กก็จะมีความปลอดภัยนะคะ
ทางกรมอนามัย
อย่างนี้ครับ
ค่ะ
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะ ผมเชื่อได้เลยว่าหนึ่งความพร้อมทางด้านวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนเป็นเรื่องสำคัญของความเชื่อมั่นของผู้ปกครองใช่ไหมฮะ เรื่องของสุขอนามัย สุขอนามัยของเด็กมันเป็นเรื่องสำคัญไงเรื่องสำคัญ
ฝึกแล้วมันเป็นนิสัยด้วย
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้โครงการอะไรนะท่านผอเรียก
โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนตามกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
ไปเลยไหม
อืม อืม
ครับ
ไม่ใช่ทำ
อันนี้ของเรานี่เข้ามาตรฐานหมดไหมผอ
ครับตอนนี้กำลังรอ
เข้ามาตรฐานค่ะ ว่าตอนนี้กำลัง
รับการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร
โรงเรียนระดับ
โอ้
จากกระทรวงสาธารณสุขครับเพราะเราผ่านระดับทองมาแล้ว3 ปี
แบบหรือว่ามาตรฐานที่เราออกแบบพวกนี้มาจากไหนฮะท่านผอ
แบบเราก็จะพยายามศึกษาจากของกรมอนามัยครับ
อืม
โดยเฉพาะของเด็กเนี่ยเขาจะ ให้โล่งเพื่อที่จะให้ครูได้มองเห็นแล้วก็ดูแลเด็กได้
อืม
เราก็ดูแล้วเราก็มาดูกับพื้นที่ครับ
อันนี้เราออกแบบเองใช่ไหมคุณครู
ผอค่ะผอเก่งค่ะ
เราศึกษาแล้วเราก็มาดูกับพื้นที่เราว่าเราจะปรับยังไง
เออ
เจล
เซลใช่ไหม
เจลค่ะเป็นเจลล้างมือ
นี่เป็นเจล
อ๋อเจลล้าง
เจลล้างมือ
ฆ่าเชื้อ
มือ
ครับ
แล้วมีไหมที่เด็กเขา
อย่างงั้นไง
ไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วครับเพราะเราทำจนก็ชินไปแล้ว
อืม
ก่อนจะรับประทานอาหารเขาก็ต้องล้างมือ
อืมอืม
อ๋ออ๋อนี่มันแห้งเลยนะ
แห้งเลยครับ
แห้งเลย
แห้งเลย
ฆ่าเชื้อครับ
นี่ก็ห้องแต่งตัว
นะครับนั่งแต่งตัว
ห้องนั่งแต่งตัวเราต้องย่อตัวนิดนึงนะพี่นะ
ของเด็ก
โอ้ยยังใช้ได้อยู่พี่
อ
ของ
<laughs>
ย่าย่อ
เด็ก
ยังไงนะ
เดี๋ยวตกใจ
โอ้
นี่แสดงว่าเด็กเรียนมีความสุข
ครับ
เออเออ
แล้วคุณครูมีความสุขไหม
มีค่ะดูอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยค่ะเนี่ย
ครับเนี่ยอนุบาล
เดี๋ยวถามก่อนอาคารนี้อาคารไม้ชั้นบนมันเป็นไม้ทั้งหมดทั้งหลังเลยนะแต่อาคารนี้แปลกมากทำไมมันข้างล่างเป็นปูนอ้าวถามก่อน
ฮะ ครับ อาคารนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกป.1 ฉอใต้ถุนเตี้ย
ฮะเนี่ยเดี๋ยวนะใต้ถุนเตี้ย
สี่ห้องเรียน
ครับ
นี่คือพื้นเก่าครับ
นี่คือแนวพื้นเก่า
ครับที่นี่ ผมดูแล้วหนึ่งมันผุพังสองไม่พอที่จะทำห้องพิเศษให้เด็กได้เรียนได้รู้ ผมก็เลยไปปรึกษาช่าง
ครับ
ดีดยกขึ้น
อืม
ดีดยกขึ้น แล้วก็ทำชั้นล่างให้กลายเป็นสองชั้น
ครับ
โดย ทำบันไดใหม่
ครับ
สองข้างเลยแล้วใต้บันไดเราก็ใช้ประโยชน์ทำห้องน้ำให้คุณครู วัสดุที่ทำนี่สั่งพิเศษนะฮะเพราะว่าเมื่อเราดีดยกขึ้นถ้าเราทำไม่ดีมันอันตราย
ท่านผอ.ทราบไหมว่าเสน่ห์ของโรงเรียนขนาดเล็กคืออาคารนี้
ฮะ ครับ
แล้วการปฏิรูปอาคารนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรื้อลงมา
รื้อทิ้ง
รื้อทิ้ง
ครับรื้อทิ้ง
เขาไม่ค่อยคงสภาพไว้แต่นี่นอกจากคงสภาพแล้วยังส่งเสริม
ครับ
<laughs> ขึ้นไปเป็นชั้นสองอีกพี่ดู
ที่นี่ ครับทีนี้ข้างบนเนี่ยจะรื้อ
อ่า
ดูว่า ไม้ตัวไหนผุพัง
ครับ
ซ่อมใหม่หมดดาดฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ทำใหม่หมด เพราะนั้นจะมั่นคงมาตรฐานพื้นอาคารมันจะเก่ามากเป็นร่องเป็นรู
อ่า
ผมจะให้ช่างเขา หาขี้เลื่อยมาอุด
สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสกสค คุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครู
ฝ้าเพดานที่เห็นเนี่ยลงมือ ด้วยตัวเองนะครับเนี่ยตีเอง
ตีเองผอ.ตีเอง
ปิดเรียน
นี่
มาทำ
อันนี้คือรูปปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ครับปัจจุบัน
อันนี้คือรูปปัจจุบันที่
ยังไม่ปัจจุบัน
เอายังไม่ปัจจุบัน
ยังไม่ปัจจุบันเทปปัจจุบันตอนนี้ตรงนี้ทำเป็น
อันนี้คือตอนที่ยกขึ้นใหม่
ตอนดีดขึ้นทำสองห้องชูห้องนี้พอออกให้ 50,000 เป็นตัวอย่างให้ผู้ปกครองได้ดู
ครับ
แล้วก็ทำห้องนี้ด้วยเงินที่ในกลางเนี่ยยังไม่ได้ทำเพิ่งมาทำปี54เนี่ย
โอ้
ต่อไปศูนย์วิชาการปฐมวัยนะครับศูนย์ศิลปะ
ดูเลย
ดนตรีนาฏศิลป์ครับในห้องนี้ทีนี้เมื่อห้องนี้มันแคบ ในงานศิลปะผอ.ก็ทำกำแพง
อืม อืม
เตรียมที่จะนำเด็ก ไปวาดภาพบนผนังกำแพง ฮะยาวเลย
นี่อ๋อนี่กำแพงโรงเรียนเนี่ยฮะ
นะ
ยาวเลย
ครับ
อ้าว
ใครแต่ง
แต่ละช่องจะมีผู้บริจาคช่องละ 3,000 3,000 3,000
หนูร้องให้ฟังได้ไหม
อ้าววาดให้เขาเลย
เราจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กไปวาดภาพศิลปะในช่อง
ครับ มาพี่ผมอยากขึ้นแล้วผมอยากขึ้นไปเรียนอาคารเดิมแล้ว
นะ ครับเชิญครับ
ระวังขมำนะ
โอ้ยนี่เขาเขียนป้ายชัดเจนระวังทางต่างระดับ
ครับอ๋อ
ปั๊บ
นี่เขาทำไว้สำหรับเด็ก
นี่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพบันไดสำหรับเด็กครับเพราะนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าขัด
อืม
ตรงอันนี้ท่าน เป็นไม้เปรองน้ำเขาเรียกเปรองน้ำมันนะเชิงชาย
ครับ
มันผุเราเปลี่ยนด้านเราเปลี่ยนอันนั้นลงมาแล้วเปลี่ยนด้านแล้วด้านดีขึ้น
อืม
เป็นม้านั่งให้เด็ก
เรียกว่าวัสดุ ไม่สิ้นเปลือง
อืม
อะไรที่ทำท่าจะเสื่อมก็เอามาพลิกใช้
มาใช้ครับ
อีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือบูรณาการให้ได้ให้เกิดประโยชน์
อยากรู้จริงไหมใครทำ อยากรู้จริงไหมใครทำเนี่ยมาใครจะมานั่งทำขนาดนี้เฮ้ยพี่
ก็นี่ไง
ครับทีนี้พา
อ้าวศูนย์นี้เป็น สุขศึกษาพละศึกษาครับ
คุณครูพลับเพลิง
คุณครูพระพึงวงศ์คำจันทร์ครับเอก
ครูสวัสดีครับ
พละศึกษาโดยตรงครับเชิญเลยครับดูที่แขวนแก้วแขวนผ้าเช็ดมือครับ จะต้องใช้อย่างนั้นอันนี้จะเป็นหลักสูตรเป็นโครงงานเป็น
อืม
แผนงานสอนบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงล้วนนะฮะอันนี้
อืม ท่านผอ.นี่ห้องแต่ละห้องห้องศูนย์ก็คือหนึ่งมีส่วนของการเรียนรู้
ครับมีส่วน
แล้วก็ส่วนของงานวิชาการอยู่ทางนี้
งานวิชาการใช้สำหรับให้แต่ละชั้น
ไว้กำกับ ครับ
วนเวียนกันมาเรียนมารู้มา
ก็อยู่ตรงนี้
ครับ
คนที่จะเข้ามาศึกษาดูงานก็ไม่ต้องยุ่งยาก
ไม่ต้องยุ่งยากครับ
เดินไปตามห้องเรียนก็เห็นทุกห้อง
ครับ
ว่าศูนย์นี้มีอยู่เงี้ย
เราจะ
ท่านก็ไปดูเอา
จัดไว้ ศูนย์งานเรียนรู้บูรณาการสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ
ครูสวัสดีครับ
หนูรับผิดชอบ ห้องนี้
ค่ะ
แล้วเด็กหมุนเวียนเข้ามา
อันนี้
ค่ะ
เด็กๆปไหนครับโอ้
ชั้นป .4 ค่ะ
ชั้นป .4 ใช่ไหมอันนี้ประจำชั้นปไหน
ค่ะ
ห้อง
ประจำชั้นป .4 แต่ว่าศูนย์นี่คือเด็กก็จะเวียน
เวียนมาใช้ได้
ค่ะเวียนมาใช้ค่ะ
แสดงว่าอาจารย์ประชุมนี่ก็ประจำที่นี่
ค่ะ
ทำหน้าที่ในการที่จะ เซตเซิร์ฟข้อมูลให้มันเป็น
ค่ะเกี่ยวกับ
ปัจจุบัน ทันสมัย
กลุ่มสาระสังคมศึกษาค่ะ
สองกลุ่มครับครูนี่รับผิดชอบคณิตศาสตร์ด้วยก็จบสองเอก
ศูนย์
อ๋อ
แล้วก็เป็นหัวหน้าชุดเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน
คณิตศาสตร์อยู่ห้องป .6 ค่ะ
อ๋อ เก่งเกิน
<laughs> และเป็นครูบรรณารักษ์ด้วย
ไม่ได้เก่งหรอกค่ะแต่ได้ผู้นำดีค่ะ
ห้องสมุดอีก นี่ห้องสมุดอีก
คุณครูทำงานสนุกไหมถามหน่อยอยู่กับพวกเราทำงานสนุกไหม
ก็สนุกค่ะสนุกกับการทำงานค่ะ
นานนะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
ที่สังเกตดูเนี่ย
ถึงบางครั้งเราจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขกับการทำงาน
ท่านอเนกเนี่ยได้ใจครูไปหมดเลยนะ
อันนี้เป็น
ได้
วิทยากรอาเซียนด้วย
ทำอะไรฮะ
เป็นวิทยากรของเขต
คือเวลาเขาจัดอบรมอาเซียนสนจะให้ไปช่วยงานค่ะเป็นวิทยากรช่วยเกี่ยวกับอาเซียนช่วยสนอีกทีนึงค่ะ
เป็นวิทยากร ท่านดูครับนะ เขาจะเน้น บูรณาการอาเซียนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงด้วยปนกันหมดนะ
ที่เขตพื้นที่นะคะ
ครับรับผิดชอบ2 ศูนย์อันนี้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับ เราจะมีเพียบ อย่างครับ อันนี้จะ
กิจกรรมเรามีอะไรบ้างพอ
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราจะมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนแล้วก็มี
เช่น
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็คือการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี
กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี
ค่ะแล้วก็กิจกรรมชุมนุม
กิจกรรมชุมนุม
ค่ะกิจกรรมจิตอาสา
กิจกรรมจิตอาสาเช่น งานประเพณีของชุมชนไปไหม
ค่ะเทศมหาชาติไป ทุกปี
การ
สวัสดีครับคุณครูครับ
เพียงวิชาภาษาไทยนะครับ
ท่านผอ.อันนี้คุณครูที่รับผิดชอบภาษาไทย
ครับคุณครูมณิกาที่ชัยพเนาที่
หน้าเหมือนอีกแล้วเนาะ
หน้าเหมือนที่ไปห้องพยาบาลเลย
ใช่ไหม ทำไมคุณครูที่นี่หน้าเหมือนกัน
หน้าเหมือนกันเยอะเลยครับห้องนี้เป็นห้องประจำชั้นเด็กไหม
ค่ะ
คุณครูก็เป็นประจำชั้นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ คุณครูพยาบาลด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็มาดูแลศูนย์
ศูนย์สาระวิชาภาษาไทยค่ะ
วิชาภาษาไทยอ๋อก็จะนำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการแล้วก็จัดแหล่งเรียนรู้ที่นี่
ก็จะให้เด็ก เอาหนังสือเรียนหรือหนังสืออะไรก็ได้มาอ่านสั้นๆแล้วก็มาวิเคราะห์
ผมจะหาย
ค่ะเป็นสรุปใจความสั้นๆเท่านั้นเองค่ะนั่นคือ
ทุกคน ขอบริษัท
ก็คือเราแทรกอยู่ตามกิจกรรมต่างๆใช่ไหมฮะเช่นกิจกรรม
ส่งเสริมการอ่าน ค่ะแทรกทุกสาระเลย
ทุกสาระเลย
ค่ะก็คือแต่ละสาระก็แทรกเหมือนกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ครับ อืม
อันนี้เป็นโครงงานปุ๋ยหมักชีวภาพ อันนี้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของนักเรียนครับ
มีอะไรบ้างลูกโครงการเกษตร
ก็จะมีเลี้ยงหมูป่า เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุก
ยกตัวอย่างสักอันหนึ่ง พวกเราถนัดเลี้ยงอะไร
ถนัดเลี้ยงก็คงจะเป็นไก่ครับเลี้ยงง่าย
ไก่เลี้ยงง่าย จริงเหรอมันมีโรคนะไก่ต้องรักษาด้วยนะ
ครับ
จริงเปล่า
จริงครับ
รู้จักวิธีการเหรอ เช่นอ้าวหนึ่งเลี้ยงยังไง
หนึ่งก็ให้อาหารไก่
ให้อาหารไก่
แบ่งเป็น สองชั้นครับ ชั้นบนก็จะเป็นน้ำเพื่อให้ไก่เขาได้กินและชั้นที่สองก็เป็นอาหารครับ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเอาแกบมาใส่ไว้เผื่อเขา
อ๋อ ก็
อึออกมาแกบจะได้ทับถมกลิ่นจะได้ไม่ฟุ้ง
อ๋อก็คือตัวแกบนี้จะดูดซับกลิ่นว่ากันเถอะ
ครับ
แกบนี้เอาไปทำปุ๋ยได้
ครับ
แล้วมันเป็นไก่อะไร
ไก่พันไข่ครับ
ไก่พันไข่เลี้ยงนานไหมกว่าจะได้ไข่ลูก
นานครับ
กี่วัน กี่ปีกี่เดือน
อันนี้ก็ ประมาณ1 ปีและก็2 เดือนครับ
1 ปีกับ2 เดือน
ครับ
เราถึงจะได้ไข่เต็มเม็ด
ครับ
ไข่ลูกแรกก็จะตกประมาณสัก กี่กิโล
ตกประมาณ สัก3 หรือ 5 กิโลครับ
โอ้ไก่ด้วย
หลงทางแล้ว เราจะไม่เลี้ยงไก่ตั้งแต่เล็กเพราะว่ามันลำบากเราซื้อแม่ไก่ที่ ไก่สาวที่พร้อมที่จะออกไข่เรามาเลี้ยงไว้แค่สัปดาห์เดียว ซื้อไก่สาวลูก เราซื้อไก่สาวมาที่เราเลี้ยงสัปดาห์เดียวแล้วก็ออกไข่ ไข่ออกทีละไข่ไม่ทีละกิโล
ส่วนสำคัญของบ้านนะพี่ ก็คือห้องครัวห้องทำกับข้าวห้องอาหารห้องชำระล้าง
การล้างภาชนะจะต้องล้างด้วย3ขั้นตอนเป็นอย่างน้อย
อืม
นะครับขั้นตอนแรกคือเมื่อเราแยกเศษอาหาร
อืม
ใส่ถังอาหารแล้วเราต้อง ล้างด้วย น้ำยาล้างจาน ซึ่งเรียกว่าสกปรกตรงนี้สกปรกมาก
ครับ
เมื่อล้างส่วนที่สกปรกออกเสร็จส่วนที่สองต้องเป็นน้ำที่
อืม
ช่องที่สองต้องเป็นน้ำที่สะอาด
ครับ
ล้างสะอาดขั้นแรก แล้วยังไม่สะอาด มา อ่างที่สาม ถึงจะสะอาด
ครับ
ทีนี้น้ำตรงนี้เราทำลงไปรวม
ครับ
น้ำเสียทั้งสามช่องเนี่ยเอาไปรวมตรงโน้นนะครับ
อืม
เพื่อกรองเศษอาหารอีกชั้นหนึ่ง
ลงไปที่กองเศษอาหารตรงนี้เป็นตะแกรงถี่เลยนะพอ
เป็นตะแกรงถี่กรองเศษอาหารไม่ให้ไหลลงไป
ครับ
ตรงนี้จะเป็น6ชั้น การกรอง
อันนี้6ชั้น
ครับแล้วอันนี้ ก็ค่อยๆลดลงมาอันนี้เหลือ5ชั้นแล้วของผมเนี่ย
ครับ
อันนี้มา3ชั้นแล้วสุดท้ายเหลือ2ชั้น
ครับ
ไหลผ่าน1 2 3 4ช่อง
4ช่อง
แล้วดูตามทฤษฎีแล้วว่าน่าจะเป็นน้ำสะอาดก็ปล่อยลงสู่ธรรมชาติได้
ปล่อยลงตามท่อ
สรุปว่า <clears throat> เราเริ่มต้นดูตั้งแต่ครั้งแรกๆเห็นสิ่งที่เขาทำ
ครับ
มาจนกระทั่ง เรื่องของอนามัยเด็ก
ครับ
ห้องน้ำห้องส้วม
ครับ
การกินอาหาร
ครับ
เศษอาหาร
ครับ
จบแล้วก็มาจบตรงที่ว่าน้ำที่ออกไปจากโรงเรียนนี้เป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการ
สะอาด
ชำระแล้ว
ครับ
วันนี้เราได้อะไรเยอะ
วัน ครับแต่ว่าต้องทีเด็ดก็คือพวกนี้ผมจะแชร์ให้หมดเปลือกเลย
ครับ
แชร์ให้หมดเปลือกเลยไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้มาทำงาน
ต้องสอบสวน
ต้องสอบสวนเป็นพิเศษ
พี่เชื่อว่างานนี้
<laughs>
เลขาคู่พาเลขาสกสคต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบต้องมาดูคนคนนี้